ทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดหรือว่าเป็นเรื่องที่แปลกไหมคะที่เราเนี่ยจะชอบอยู่คนเดียว ถ้าเกิดใครเป็นสาย introvert เนี่ยก็น่าจะชอบแล้วก็อินกับเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกรเองนะคะจาก Channel Page KORN a LOT ค่ะ วันนี้นะคะกรเอาหนังสือนิทานผู้ใหญ่เล่มหนึ่งที่เป็นเล่มที่ขายดีมากๆเลยนะคะในต่างประเทศ แต่ตอนนี้เนี่ยก็เอามาพิมพ์ครั้งที่หนึ่งค่ะในประเทศไทยแล้วก็แปลออกมาได้แบบน่าอ่าน แล้วก็น่าสนุกน่ารักมากๆนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ ถึงฉันจะโดดเดี่ยว แต่ก็ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่ดีนะคะ เล่มนี้โดยนักเขียนที่ชื่อว่าโทนเทเลเคนค่ะ เล่มนี้แปลโดยคุณกนกการเวชวิสิทธิ์นะคะ โดยสำนักพิมพ์พิโกโลค่ะจำนวนหน้าไม่หนาเลยนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด หน้าเท่านั้นเองค่ะ ให้ดูจากภาพหน้าปกนะคะ เรื่องราวของเล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเม่นแคระตัวน้อยตัวนี้ค่ะ เขาเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวท่ามกลางเก้าอี้ว่างเปล่าหลายตัวเลยนะคะ เรื่องราวเนี่ยมันก็เริ่มต้นที่ว่าเม่นแคระตัวนี้นะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตคนเดียวมานานแล้ว รู้สึกว่าเอ๊ะเขาเนี่ยแปลกๆหรือเปล่านะ ก็คิดว่าอยากจะมีเพื่อนนะคะ เขาก็เลยปิ๊งไอเดียอย่างหนึ่งขึ้นมาก็คือเขาเนี่ยรวบรวมความกล้าค่ะ ที่จะเขียนจดหมายเพื่อไปเชิญเพื่อนๆบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ในป่านะคะ มาที่ปาร์ตี้บ้านเขา แต่ปัญหาเนี่ยมันก็ติดตรงที่ว่าทุกครั้งที่เขาจับปากกาขึ้นมาเพื่อจะเขียนจดหมายไปหาเพื่อนนะคะ ให้เพื่อนมาเยี่ยมบ้าน ก็ต้องชะงักมือทุกทีเลยค่ะ เพราะว่าเกิดความคิดลบต่างๆนานาถึงเหตุการณ์ร้ายๆที่จะเกิดขึ้นค่ะเขาเนี่ยก็คิดไปนะคะว่าต่อให้เขียนไปยังไงเพื่อนก็ไม่มาหรอก เพราะว่าไม่มีใครอยากจะมาเยี่ยมเขา แถมตัวเม่นแคระเนี่ยนะคะ ก็ยังคิดแทนคนอื่นไปอีกด้วยค่ะว่าเขียนไปแล้วเนี่ยก็จะไปทำให้บรรดาเพื่อนสัตว์เนี่ยลำบากใจเอาเปล่าๆ คือคิดแทนเขาแคร์คนอื่นไปทั่วเลยค่ะด้วยเหตุผลอะไรกันนะที่ทำให้เม่นแคระตัวนี้เนี่ยเขาถึงรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยได้ขนาดนั้นนะคะ เหตุผลก็คือเขารู้ตัวดีตลอดเลยค่ะว่าเขาเนี่ยมีหนามแหลมๆอยู่บนหลังเขานะคะ เป็นร้อยเป็นพันอัน แล้วใครกันจะมาชอบหนามแหลมๆใช่ไหมคะ พอเข้าใกล้ใครมันก็ไปจิ้มถูกคนอื่น ก็ไม่มีใครอยากเจ็บตัวหรอกค่ะซึ่งหนามแหลมอันนี้นะคะก่อนเอามานั่งคิดนะคะ ระหว่างที่อ่านเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนกับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันอาจจะเป็นข้อเสียที่ทำให้คนอื่นไม่ชอบก็ได้ พอเขาตั้งใจที่จะลงมือเขียนจดหมายไปหาเพื่อนๆกี่ครั้งกี่ครั้งนะคะ ก็จะต้องมีความคิดแทรกขึ้นมาตลอดเลยค่ะ ซึ่งบรรดาสัตว์ต่างๆนี่นะคะ เขาก็จะมี character บุคลิกแตกต่างกันไปตามภาพความทรงจำของเจ้าเม่นแคระตัวน้อยตัวนี้นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเขียนไปหามดเขาก็กลัวว่ามดจะพูดกับเขาด้วยคำพูด toxic ยังไง เขียนไปหาไก่ฟ้า ไก่ฟ้าจะพูดจาดูถูกเขาไหม หรือว่าถ้าเกิดเขียนไปหาปลาวาฬแล้วเกิดปลาวาฬเนี่ยมาบ้านเขาจริงๆ ปลาวาฬเกิดมาพ่นน้ำใส่บ้านเขาเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำท่วม ท่วมไปทางป่าแล้วเดี๋ยวเพื่อนสัตว์ป่าจะมาโทษเขาหรือเปล่าที่เขาชวนปลาวาฬมา เอาเป็นว่าเหตุการณ์ทั้งหลายที่จินตนาการในหัวเนี่ยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่ทันได้เกิดขึ้นจริงเลยค่ะ แต่ก็คือคิดล่วงหน้าไปก่อนแล้วค่ะ โดยตัวหนังสือเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกเราตรงๆนะคะ ถึงข้อคิดอะไรแบบนี้ แต่ด้วยความที่มันเป็นนิทานนะคะ เวลาที่เราอ่านเราก็จะค่อยๆผุดความคิดอะไรข้อคิดของเราขึ้นมาได้เอง อย่างบรรดาเพื่อนสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะบ่งบอกแทนสัญลักษณ์ของเพื่อนในแต่ละประเภท เพื่อนที่คบกันไปแล้วก็เป็น toxic relationship นะคะ คือคบกันมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าบางทีเพื่อนก็อาจจะพ่นคำ toxic คำพูดอะไรที่มันมาทิ่มแทงใจเรา ทั้งที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่ชวนให้ทำอะไรก็ปฏิเสธเราตลอดเวลาเลย หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่อยู่กับเราแล้วเขาสนุกมากๆเลยค่ะ แต่ตัวเราไม่ได้สนุกไปกับเขา เพื่อนกินที่มาบ้านแล้วก็มากินกินกินทุกอย่างในตู้เย็นของเรานะคะ พอไม่มีอะไรให้กินแล้วหมดประโยชน์ก็แยกย้ายจากกันไป เพื่อนที่คิดว่าเราทำดีด้วยเพราะว่าเราเนี่ยคิดหวังจะอยากได้ผลประโยชน์อะไรจากเขาทั้งที่จริงแล้วเปล่าเลยค่ะ เราแค่จริงใจอยากจะชวนเขามาทำด้วยมาบ้านเราจริงๆ ด้วยบุคลิกความไม่มั่นใจแล้วก็ความแคร์คนมากๆเลยนะคะ เขาก็คิดหาวิธีที่จะทำทุกอย่างค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมาบ้านแล้วก็ประทับใจ เขาอยากให้ทุกคน enjoy กับปาร์ตี้ของเขานะคะ ก็คิดว่าเนี่ยบ้านเรานะมันเล็กแล้วก็มันเก่าเฟอร์นิเจอร์มันเก่าแล้วเราจะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ดีไหมนะ บ้านเขาเนี่ยนะคะชาก็เก่าเค้กก็แบบเป็นสีเทาแล้วเพราะว่าไม่มีใครมาบ้านนานมากๆแล้วเขาเนี่ยคิดถึงว่าอยากที่จะทำเค้กค่ะก้อนใหม่เลยนะคะ แต่มันอาจจะเป็นเค้กที่เขาไม่ชอบแต่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะชอบแต่ก็ทำขึ้นมาแหละเดี๋ยวถ้าเพื่อนไม่กินอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะกินเองก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมานั่งเก็บความคิดกับตัวเองไว้อยู่คนเดียวตลอดเลยนะคะ ก็จะมีความคิดอยู่ครั้งหนึ่งค่ะที่คิดลึกไปมากกว่านั้นมากๆเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดทุกคนเนี่ยไม่ชอบหนามของเราใช่ไหมงั้นเราอ่ะก็ถอนหนามตัวเองดีไหมแต่ว่าเขาก็กลับมาตั้งคำถามกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าถ้าเกิดเขาถอนหนามของตัวเองออกไปเพื่อให้คนอื่นชอบเขาแล้วตัวเขาเนี่ยยังจะเป็นเม่นอยู่ไหมมันก็คงเหมือนกับเป็นสัตว์ธรรมดาที่ตัวกลมๆดุกดิกแต่ไม่มีหนามก็ไม่สมควรเรียกตัวเองว่าเม่นใช่หรือเปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราถอนหนามของตัวเองออกเนี่ยเพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยชอบเราสุดท้ายแล้วใครกันเหรอคะที่จะต้องเจ็บปวดจากเรื่องนี้แล้วทุกครั้งก็จะหดมือกลับมาไม่เอาละไม่กล้าเขียนจดหมายออกไปแล้วซึ่งเขาก็จะมีโมเมนต์ที่เขารู้สึกนอยอะค่ะแล้วก็หงุดหงิดกับตัวเองว่าทำไมเป็นคนโลเลแล้วก็ผิดหวังกับตัวเองจริงๆเลยค่ะที่เป็นคนที่ไม่กล้าอะไรได้ขนาดนี้ความที่เป็นคนมีบุคลิกที่ชอบเก็บตัวแล้วก็ชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะคะค่อนข้างจะ introvert เลย safe zone ของเขาเนี่ยก็คือใต้เตียงค่ะทุกคนทำไมถึงบอกว่า safe zone ของเขาเนี่ยคือใต้เตียงนะคะเพราะเขาคิดว่าสมมุตินะคะเกิดเหตุการณ์ที่ส่งจดหมายเชิญไปเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเกิดเพื่อนบรรดาสัตว์เนี่ยมาหาเขาที่บ้านแบบมารวมตัวกันแบบเป็นสิบเป็นร้อยคนเนี่ย เขาเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดเพื่อนมานะงั้นเดี๋ยวตัวเราอะไปมุดอยู่ใต้เตียงแล้วกัน เวลาที่คิดฟุ้งซ่านอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะดึงตัวเองกลับมาค่ะ แล้วก็คิดว่าเอ๊ะจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ จุดประสงค์ของการชวนให้เพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเพื่ออะไรกันแน่ หนังสือเนี่ยดูเป็นนิทานเด็กๆที่อ่านง่ายใช่ไหมคะ แต่สำหรับกรกรคิดว่าเป็นหนังสือที่อ่านแล้วต้องหยุดคิดนิดนึงค่ะว่าผู้เขียนเนี่ยเขาต้องการที่จะสื่อเรื่องราวอะไรจากบรรดาสัตว์แล้วก็จากตัวเม่นแคระเอง อย่างถ้าเกิดว่าเรานะคะเป็นคนที่มีบุคลิกคล้ายๆกับเม่นแคระเงี้ยค่ะชอบ isolate ชอบอยู่คนเดียวไม่ค่อยสุงสิงเนี่ยถ้าอ่านแล้วก็อาจจะได้ดึงตัวเองกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองทุกครั้งเลยค่ะว่าการชอบอยู่คนเดียวแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดไหม ถ้าเกิดว่ามีใครคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดเพื่อนที่รู้จักเนี่ยค่ะเขามีบุคลิกแบบนี้ก็จะได้รู้จักแล้วก็เข้าใจเขามากขึ้นอ่านแล้วกรก็เข้าใจเขานะคะว่าความที่เขาชอบอยู่คนเดียวจริงๆเลยค่ะ แต่เขาก็จะมี moment ที่รู้สึกว่าอยากมีเพื่อนนะอยาก enjoy มี moment ดีๆกับเพื่อนบ้าง แต่พอไปเจอเพื่อนเยอะกลับรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดูดพลังตัวเองซะเหลือเกิน ถ้างั้นคำถามคือการที่เราอยู่ใน comfort zone ของตัวเองเนี่ยมีพื้นที่เล็กๆเป็นความสุขของเราเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องผิดถูกไหมคะอ่านไปตลอดเล่มนะคะ ก็จะมีความรู้สึกอยากจะขยี้หัวเจ้าเม่นแคระตัวนี้จริงๆเลยค่ะว่าถ้าเกิดชวนเพื่อนมาบ้านเราจะต้องเป็นทุกข์ขนาดนี้นะ ก็ไม่เป็นไรเราอยู่คนเดียวแบบมีความสุขก็ได้ก่อนคิดว่าหนังสือเนี่ยเขาฝากข้อคิดแล้วก็อยากจะบอกผู้อ่านในหลายๆเรื่องเลยนะคะก่อนว่ามันก็แล้วแต่เลยค่ะว่าผู้อ่านเนี่ยตัวเราเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์หรือว่าเรื่องราวยังไงมาบ้างในเรื่องเรื่องหนึ่งมันอาจจะตีความได้แตกต่างกันไปก็ได้นะคะ แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่กรเห็นได้ชัดก็คือเราไม่สามารถที่จะเอาใจทุกคนให้ทุกคนเนี่ยหันมาชื่นชอบเราได้ค่ะ จะทำตัวจะปรับตัวให้เข้ากับสังคมได้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าสูญเสียความเป็นตัวเองไป อย่าดูถูกตัวเองค่ะ อย่าดูถูกในสิ่งที่ตัวเราเป็น แต่กรก็ชื่นชมเขานะคะ ที่เขาเนี่ยรู้ตัวค่ะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่โดดเดี่ยวใช่ไหมคะ ไม่มีเพื่อน สิ่งแรกที่เขาคิดอยากแก้ไขก็คือเขากล้าที่จะเดินออกไปทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน ก็คือมีไอเดียที่อยากจะเขียนจดหมายไปหาเพื่อนค่ะ นั่นเท่ากับว่าเขาเนี่ยได้ให้โอกาสตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองก็กลัวมาโดยตลอดนะคะ เท่ากับว่าเขารวบรวมความกล้าอย่างเยอะเลยนะคะ ก็เพราะว่าได้ลงมือทำไปแล้วนะคะ เขาถึงมารู้ค่ะว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นเนี่ยมันเหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่า ทำแล้วให้ความสุขกับตัวเองมากน้อยแค่ไหน แล้วตัวหนังสือเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นพิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะคะ ทุกคนเขาก็จะทำเป็นไดคัตออกมาแบบนี้นะ เป็นที่คั่นหนังสือแบบน่ารักมากๆเลยอย่างนี้ อ่าก็คิดว่าเม่นแคระเนี่ยก็น่าจะกลายเป็นตัวละคร character เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะคะที่ได้อ่านแล้วก็จะเอ็นดูเขาแล้วก็เอาใจช่วยเขาหน่อยนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเลือกที่จะส่งจดหมายไปหาเพื่อนหรือเปล่าแล้วส่งแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะถ้าเกิดใครเคยอ่านเล่มนี้แล้วนะคะหรือว่าใครเจอเรื่องราวอะไรคล้ายๆกันเกี่ยวกับเรื่องที่เม่นแคระกำลังเผชิญอยู่นะคะก็เขียนคอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะคะก่อนตามอ่านอยู่เนาะแล้วก็คิดว่าคอมเมนต์ของทุกคนนะคะก็จะมีเพื่อนๆอีกหลายๆคนมาแชร์ไอเดียกันนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะคะมีอะไรแนะนำติชมมาบอกกันได้นะคะทุกคนสามารถติดตามกรได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางนี้ YouTube Channel กรอลอตนะคะหรือฟัง Spotify Blockdit Google Podcast Apple Podcast Podbean นะคะหรือว่าจะไปพูดคุยกันผ่านหน้าเพจ Facebook กรอลอตก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ เพื่อนที่คิดว่าเราทำดีด้วยเพราะว่าเรา อย่างถ้าเกิดเราเนี่ยค่ะมีบทบาทเป็นบุคลิกเม่นแคระเนี่ยก็จะได้ตั้งคำถามกับตัวเองทุกครั้งเลยค่ะว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่กับความออชอบอยู่คนเดียวชอบ isolate เนี่ยมันผิดมันมันมันผิดหรือเปล่า